ได้ไหลอีก แถวเขาเป็นแถวสิก็ได้ไหล กราบสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยครับผมตอนนี้ก็อยู่ในเกม Wild Coaster นะครับผมตอนนี้ผมก็ได้นำ bet ทั้งเบิด600นะครับผมกสิมาเล่นที่ bet ละ10ครับผม ลองแบบ bet หน่อยๆนะครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาที่ผมเล่นช่วงเช้าๆเช้าๆเลยครับผมเป็นเวลา8โมง เกือบ30ครับผม เอ้ย9โมง9โมง8โมงละ9โมงครับผม9โมง30ประมาณนั้น มาสิมาลองมึงมันสิแตกดีป่ะครับพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ก็ยังบ่ทันมีวี่แววว่าสิเข้านะครับพี่น้อง ตอนนี้เราก็หมุนมาเกือบ400แล้วครับพี่น้อง ยังบ่เข้าเลยอะจังหวะนี้ โอ้ย scatter 2ตัวครับพี่น้องแต่บ่เข้าอะถ้าสิซื้อกะ จังได๋อยู่ไป ลองซื้อเบิ่ง ไปลุ้นกันครับพี่น้อง ว่ามันสิเป็นตาใดบ่ มา หมุนฟรี10เทื่อครับผม ยังบ่เข้าเลยพี่น้อง โอ้โหเฉียดนิดเดียวถ้ามี10แถวแรกของอันนี้ก็สิได้เข้าอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าเมื่อกี้บ่มาเลย มาแต่รอบนี้มาครับพี่น้อง โอ้ยมาแค่รอบเดียว มาแค่1แต้มครับผม ไป scatter เขาซ้อนบ่พี่น้อง บ่เขาวะแต่ยังได้ไหวครับพี่น้อง แล้วก็ลุ้นต่อว่า scatter สิเขาบ่ ได้บ่น้อ เอ้ยยังได้ลุ้นอยู่ครับพี่น้อง scatter เขาบ่เขาอ่ะโอ้โห อันเคเขาคือสิได้แบบลุ้นต่อครับพี่น้องแถว3ว่าหั่นนี่ อันนี้วายลึกโพด แต่ได้อยู่ครับพี่น้องได้อยู่ ได้อยู่อ้าววายมาต่ออีกเรียบร้อยไหลไปยาวๆครับพี่น้อง มาเบิ่งว่ารอบนี้ว่ามันสิคุ้มบ่เนาะเพราะว่าเรา ก็ซื้อไป300กว่าครับผม มา ตอนนี้ก็ยังมันคุ้มทุนครับผมในการซื้อ เบิดครับพี่น้อง ได้127ครับพี่น้องโอ้โห แม่เฮาก็เสียไปหลายอยู่ครับพี่น้อง <laughs> ไปหมุนบิดธรรมดาก็ได้ครับผมเพื่อมันฟุกได้ เวลานี่ก็แตกยากอยู่เด้พี่น้อง เอาจังได๋หมุนฟรี scatter เรียบร้อยครับพี่น้องโอ้โหบ่ได้ลุ้นเลยครับผมแบบมาเร็วแฮง โคตรเร็วเลยครับพี่น้อง มาเฮ้ยได้ยังโหอันนี้ ไปขอแกนนำเท่าแรกเรียบร้อย มาอีกบ่คิงสวยครับพี่น้องไหลต่อบ่ไหลว่ะโอ้โหแถว3บ่มีเจครับพี่น้อง แต่ก็ยังได้50อยู่ครับ ไป แต่ก็มีscatter อุ้ยว่ายเขาแถวโอ้แถว4เลยพี่น้อง เอ้ยยังได้อยู่ ได้ไหลอีก แถวเขาเป็นแถวสิก็ได้ไหลยาวๆครับพี่น้อง 10แม่ถ้ามีไว้ว่าหันถ้าบ่เบิดก่อนเดี๋ยวคือสิแบบเต็มหนาครับพี่น้อง แต่ตอนนี้ก็ได้เป็นรางวัล super mega ครับพี่น้อง420เนาะว่าหันเนาะ ไปเหลืออีก4เทื่อครับผม ถึงใน4เทื่อเหนียวยังไง scatter อีกบ่ขออีกรอบเดี๋ยวบ่อีกรอบอีกรอบบ่หูยบ่มาแต่บ่มีหยังครับผมยังได้ลุ้นต่อ จังได อึบอึบอึบบ่มาว่ะพี่น้องโอ้โหเสียดายว่ะ โอ้แก้วน้ำกับบ่เข้าแถวแรก ไปเหลือเธอสุดท้ายครับพี่น้อง สุดท้ายว่าจั่งใด โอ้โหอีกนิดเดียวครับพี่น้องถ้าเคเข้าแถวแรกอะ ได้แบบไม่ง่ายครับพี่น้องแต่ว่าตอนนี้เขาก็ได้แค่512ครับพี่น้อง ก็ถือว่ายังแจกอยู่ครับพี่น้อง มามีทุนเขาก็ต้องเล่น เพิ่มบิตเป็นบิตละ10เลย บ่ย้าน แต่ว่าถ้าเพิ่มบิตก็ บ่สิเข้าเด้แต่วายมาครับจังหวะนี้จั่งใดบ่ได้โอ้ย เสียดายวายอะแบบบ่เข้าเลยอะ อุตส่าห์มีวายแบบเรียงแถวแบบแถวหนึ่งครับพี่น้องแต่ว่าก็บ่มีตัวใดแบบเชื่อมเลย ไป ได้มาครับผมได้มาสวนสนุกมาคิงโอ้ยขาดคิงคิงในหน้าไหมครับผมคิงแถว3สวยเรียบร้อย320มันมาว่ะ นี่รางวัลเมกาครับผม427ครับผมแต่ว่า scatter ก็บ่เข้าเนาะแต่ว่ามันเข้า3ตัวไหม ไปเดี๋ยวเขาปาเศษกันจังหน่อย ให้มันเหลือประมาณสัก 1,001ก็ได้กัน นี่ก็สิแบบ พอดีเนาะครับผมเอาไว้เล่นรอบหน้าถึงได้ scatter รอบนี้เขาบ่โอ้โหบ่เขาอ่ะ <laughs> แสดงว่ามาหลอกๆนะพี่น้อง โอเคครับบ่มีหยัง ก็สำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวขอลาครับผมเดี๋ยว EP หน้าสิลองไปเล่นช่วงเที่ยงๆครับช่วงพักเที่ยงนะครับผม เดี๋ยวค่อยไปเจอกัน EP หน้าครับผมสวัสดีครับ